นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้
โปร่งใส ซื่อสัตย์มุ่งมั่น พัฒนาท้องถิ่นของเรา โปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเหลื่อมคนใหม่ โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2วันเลือกตั้งท่านจะได้บัตร2ใบ บัตรสีแดงเลือกนายกกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเหลื่อมที่เคารพรักทุกท่าน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อม โปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเหลื่อมคนใหม่ โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2
ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจนต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ มาด้วยหัวใจที่ยัง
โปร่งใส ซื่อสัตย์มุ่งมั่น พัฒนาท้องถิ่นของเรา นายเมธาสุภวชิรานันท์หรือเมผู้สมัครนายกอบต.บ้านเหลื่อม อดีตประธานสภาอบต.บ้านเหลื่อม และเป็นประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลบ้านเหลื่อม จบปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกสหวิชาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ นายอุทิศเติมศักดิ์หรือเถาะเป็นรองนายกคนที่1อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านต้น อดีตสารวัตรกำนันตำบลบ้านเหลื่อม นายน้อยปราบนอกหรือออสรองนายกคนที่ 2อดีตสมาชิกสภาอบต.บ้านเหลื่อมเป็นรองนายกคนที่2นางแสงจันทร์เรืองศรีใสหรือแสงเป็นเลขานุการนายกอบต.อดีตเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านเหลื่อมโปร่งใสซื่อสัตย์มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นของเราโปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเหลื่อมคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2วันเลือกตั้งรับบัตร2ใบเลือกนายกบัตรสีแดงโปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
แฟนบ่สิ้นใจศิลปินก็มีแห้งสู่ต่อแฟนบ่สิ้นใจศิลปินก็มีแห้งสู่ต่อตามคำขอจัดให้ทุกท่านฟังแล้วได้มนใจ
นายเมธาสุภวชิรานันท์หรือเมพร้อมทีมงานผู้บริหารได้กำหนดนโยบายเพื่อช่วยพัฒนากับพี่น้องชาวตำบลบ้านเหลื่อมด้านโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนในหมู่บ้านถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านในตำบลและถนนที่ใช้ในการขนส่งพืชผลทางการเกษตรต้องได้รับการดูแลแก้ไขอย่างเร่งด่วนด้านระบบสาธารณูปโภคเช่นไฟฟ้าการขยายเขตไฟฟ้าเพื่อครัวเรือนการขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรด้านการประปา ต้องจัดทำระบบประปาให้ได้มาตรฐาน รักษาความสะอาดของน้ำประปาให้ได้มาตรฐานที่สาธารณะต้องได้รับการดูแลให้สะอาด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
ต้องมีการกำจัดขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลให้ถูกที่ทั้งในหมู่บ้านและตำบล ภารกิจป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การส่งเสริมการศึกษา วัฒนธรรม และการแหล่งท่องเที่ยว ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุและคนพิการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอปพร กลุ่มอาชีพ บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ต้องมีการจัดการที่เป็นระบบอย่างยั่งยืน เพื่อตำบลบ้านเหลื่อมของเรา เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนทำงานเป็น โปรดเลือกนายเมธา สุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเหลื่อมคนใหม่ วันเลือกตั้งรับบัตร2ใบ บัตรสีแดงเลือกนายก โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์ 2
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา อาสารับใช้ พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เลือกนายกอบต.บ้านเหลื่อมคนใหม่ โปรดเลือกนายเมธา สุภวชิรานันท์โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2ขอโอกาส สารงานต่อ ก่องานเดิมริเริ่มงานใหม่ ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลบ้านเหลื่อม โปรดเลือก โปรดให้โอกาส นายเมธา สุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเหลื่อมวันเลือกตั้งรับบัตร2ใบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
บัตรสีแดงเลือกนายก โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2ไม่ทำงานแบบเดิมๆ เน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน พร้อมสนับสนุน ส่งเสริม มุ่งเน้น พัฒนาตำบลบ้านเหลื่อม ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง ทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลบ้านเหลื่อมให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อม โปรดเลือกนายเมธา สุภวชิรานันท์โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่ เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเหลื่อมวันเลือกตั้งรับบัตร2ใบบัตรสีแดงเลือกนายกโปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2นายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อมโปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2โปร่งใสซื่อสัตย์มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นของเรา 28 พฤศจิกายนเข้าคูหาบัตรสีแดงเลือกนายกโปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี